สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดพิมพ์กลางนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามเก้านะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์กลางนะครับเนื้อนวะแก่นาค เรียกได้ว่าเป็นพระที่สวยแชมป์แชมป์นะครับอีกหนึ่งองค์เลยนะครับสำหรับ พิมพ์กลางเนื้อนวะแก่นาคองค์นี้นะครับ มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับยี่สิบแปดธันวาปีสามเก้านะครับเจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ พิธีการปลุกเสกของพระรุ่นนี้นะครับปลุกเสกนะครับที่วัดช้างให้สามวันสามคืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับเนื้อนวะรุ่นนี้นะครับ เอ่อจะผสมเหล็กน้ำพีนะครับเหล็กน้ำพีเนี่ยเป็นของทนสิทธิ์มีดีในตัวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปลุกเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นำมาหลอมรวมเป็นพระรุ่นนี้ก็ถือว่าสุดยอดของมวลสารนะครับ แล้วก็นะครับพิมพ์พระรุ่นนี้เนี่ยนะครับพิมพ์พระของรุ่นนี้จะทำการถอดพิมพ์จากเตารีดปีศูนย์ห้าพิมพ์กลางปั้มซ้ำนะครับ มาสร้างเป็นพระรุ่นนี้นะครับผม พระรุ่นนี้ออกที่วัดช้างให้โดยตรงแน่นอนนะครับมีในสารบบนะครับแล้วก็มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับ อนาคตยังไปได้อีกไกลนะครับศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่นสองของทางวัดแป๊บหนึ่งนะครับผมจะแกะออกมากล่องแน่นมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับใครหาพระสวยบิดปี๊ดอยู่องค์นี้ไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ฟิตปาร์ตแค่ไหนนะครับเนื้อเข้มข้นแล้วก็ผิวแก่นาค นานๆจะเจอสักองค์นะครับแดงๆแบบนี้นะครับ เนื้อเนี่ย แก่เงินแก่ทองคำแก่นาคนะครับทำให้มวลพระได้ดูแน่นๆนะครับ หนักๆเลยนะครับผม ปี๊ดนะครับองค์นี้แล้ว ตอกโค้ดได้สวยด้วยนะครับองค์นี้ผมได้มาจากสุพรรณนะครับล่าสุด ผิวแก่นาคสวยมากนะครับ เข้มข้นนะครับ ก็ครบองค์ประกอบในการเก็บแล้วก็แฝนพระนะครับ คือเจตนาการสร้างดี พิธีใหญ่นะครับ เนื้อหามวลสารดี อนาคตขึ้นได้อีกเยอะนะครับ <coughs> เพราะว่าเป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่นสองของทางวัดนะครับผม องค์นี้เข้มนะครับ หน้าเดียวกับปีศูนย์ห้าเลยนะครับ เพราะว่าเขาใช้พิมพ์เดียวกันนะครับผม เป็นหน้าผากลึกๆ ใบหูเต็ม จมูกนะครับ เป็นชมพู่ ปากเป็นกระจับ ใบหูเต็มทั้งสองฝั่งนะครับ สังฆติ จีวร ริ้วเต็มหมดนะครับ แขนใหญ่ หน้าแข้งนะครับ บัวเด้งทุกเม็ด ด้านข้างนี่ก็มี ด้านล่างนะครับ ก็จะมีรอยแต่งตะไบ เอาไม่โฟกัสนะครับ ไปโฟกัสด้านหลังทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ มีรอยแต่งเจีย ด้านข้างเต็มนะครับ ด้านหลังเต็ม พระองค์นี้เนื้อเข้มข้นเนื้อแดงนะครับ โค้ดองค์นี้องค์ครูเลยนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ยี่สิบแปดธันวาสามเก้า ผมหยิบมาลอยๆอย่างเงี้ยอาจจะดูไม่เข้มนะครับ เพราะว่าด้วยแสงอะไรต่างๆ แต่นี่นะครับ ต้องอยู่ในนี้นะครับ นี่เป็นไงครับ เนื้อองค์นี้เนี่ย แบบนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โค้ดเป็นองค์ครูได้เลยนะครับ ยังไม่มีนะครับ เอาองค์นี้ไปเป็นองค์ครูไปส่องนะครับ ยี่สิบแปดทค สามเก้า วัดช้างให้นะครับ หลวงพ่อทวด เนี่ย ข้างในโค้ดในเนื้อแดงเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าพระองค์นี้เนี่ย แก่นาคนะครับ ต่อเข้าไปข้างในเนื้อแดงเลยนะครับ ปี๊ดนะครับ <coughs> ไปหลงอยู่สุพรรณได้ยังไงครับเนี่ย องค์นี้ เนื้อเข้มนะครับ แก่นาค เนี่ยนาคกระแสนาคขึ้นเต็มเลยนะครับ ยิ่งตรงพื้นพื้นเนี่ย พื้นหลังเนี่ยยิ่งหนักเลยนะครับ พื้นที่เป็นเรียบๆที่ไม่ใช่ตัวองค์พระเนี่ยยิ่งหนักเลยนะครับ ฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ เนี่ยกระแสนาคเน้นๆนะครับ แดงแป๊ด เหมาะกับการเลี่ยมทองเลี่ยมแฝนอย่างยิ่งนะครับองค์นี้ ปี๊ดจริงนะครับ พระผิวสวย โค้ดองค์ครูนะครับ อันนี้เขาว่าเรียกได้ว่า เป็นพระที่เข้าเกณฑ์อีกหนึ่งองค์เลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ฟีดฟาสนะครับ องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ พิมพ์กลางองค์นี้นะครับชอบแบบจี๊ดๆนะครับองค์นี้ผมขออนุญาตนะครับเน็ตราคานะครับผมเน็ตราคานะครับองค์นี้เน็ตนะครับ เน็ตราคาไว้ที่นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ การที่มาเจอคลิปผมแล้วนะครับก็พระในช่องเนี่ยเยอะนะครับเพื่อนๆพี่ๆกดเข้าไปในช่องผมให้ได้นะครับแล้วก็กดคำว่าวิดีโอนะครับผม เมื่อกดคำว่าวิดีโอเสร็จนะครับ พระในช่องนะครับก็จะขึ้นมาอีกเพียบเลยนะครับผม ต้องกดคำว่าวิดีโอนะครับ เข้าไปในช่องแล้วกดคำว่าวิดีโอนะครับคลิปก็จะขึ้นมาประมาณ หนึ่งพัน คลิปนะครับมีพระเครื่องในช่องให้เพื่อนๆพี่ๆได้เลือกชมนะครับ ชอบองค์ไหนก็โทรหาผมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ